ฮะไซเฟอร์เองเหรอ โทษทีนะ วุ่นแต่หาวิธีทำให้คนสนใจคลิปเกมอยู่นะ่ะไม่ค่อยมีเวลาให้แกเลย ต้องทำยังไงนะ คนถึงจะเริ่มสนใจคลิปอื่นๆของเราบ้าง เหรียญสะกดจิต เดี๋ยวก่อนนะ นี่แกคิดจะให้ฉันไปสะกดจิตคนที่เข้ามารับชม ให้กลายเป็นทาสของช่องเราอย่างนั้นเหรอ แบบนั้นมันไม่ได้ต่างจากลัทธิหลอกลวงเลยนะ วิธีการของแกมันต่ำช้าเกินไป ฉันทำให้แกไม่ได้หรอก ถึงมันจะดีต่อช่องก็เหอะ ฮะ อาหารของเรามันหมดบ้านแล้วเหรอ แต่ถ้าหากจะให้พวกเรามาอดตายกันแบบนี้ สู้กลายเป็นคนเลวและมีคนบูชาแบบไม่สมัครใจ มันยังจะดีสักกว่าเนาะ เอามานี่ โอเค ถ้างั้นแล้วก็ทุกคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ จงโดนสะกดจิตไปซะ จงดูคลิปอื่นสักบ้าง พวกตูเนี่ยจะไม่มีแดกกันอยู่แล้ววู้ นั่นแหละ พวกคุณตกอยู่ใต้ภวังค์ของผมแล้ว จงกดไลค์ กด Subscribe และแชร์บอกต่อๆกันไป อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ทุกการสนับสนุนของทุกท่าน คือการพัฒนาช่องนี้ และการให้อาหารกูเต๋ยด้วยนะครับ